โอเคชัดเจนนะครับ เจนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนครับเจอกับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับวันนี้ประจำวันที่ 8 กันยายนปี 2567 นะครับอยู่กับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับกับการวิเคราะห์เหรียญคริปโตเคอเรนซีประจำสัปดาห์หน้านะครับว่าเหรียญจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถศึกษาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับกับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับสำหรับแพลตฟอร์มที่จะมาทำการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับผมจะใช้แพลตฟอร์มในส่วนของ Bitkub นะครับ ในการวิเคราะห์เหรียญ Bitcoin เหรียญ Ethereum แล้วก็เหรียญ KUBcoin นะครับแล้วก็เหรียญประเภทต่างๆนะครับว่าสัปดาห์หน้านะครับทิศทางการเคลื่อนที่ของราคาเหรียญจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับจะมี volume การซื้อขายนะครับแล้วก็ข่าวนะครับของสัปดาห์หน้าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับผมโอเคนะครับมาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับก็คือเหรียญBTC หรือว่าเหรียญ Bitcoin นะครับผมขอไปวิเคราะห์ตั้งแต่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ time frame 4 ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับว่าลักษณะของเหรียญนั้นนะครับจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับสำหรับเหรียญ BTC นะครับหรือว่าเหรียญ Bitcoin นะครับเหรียญ Bitcoin สัปดาห์หน้านะครับ ถ้าเรามาดูภาพรวมของเทรนใหญ่นะครับเทรนใหญ่ของเหรียญ BTC หรือว่าเหรียญ Bitcoin ผมขอขยาย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับให้ดูครับ กว้างๆนะครับโอเคนะครับ เพื่อนๆจะดูนะครับที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับถ้าเป็นภาพรวมใหญ่ของเหรียญนะครับก็ถือว่าเป็น uptrend คือว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับหากเราทำการตีเส้นตั้งแต่จุดที่เป็นจุด low มาถึงจุด high นะครับ high ณราคาปัจจุบันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับราคานะครับที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับก็ยังเป็น uptrend นะครับหรือว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับหากเพื่อนๆนักลงทุนนะครับต้องการที่จะเข้าซื้อนะครับหรือว่าแลกเปลี่ยนซื้อขาย เหรียญ BTC หรือว่าเหรียญ Bitcoin ในตลาด spot นะครับเพื่อนๆ ต้องการที่จะถือระยะยาวนะครับสามารถเข้าทำกำไรณจุดนี้ได้นะครับถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดบังคับโครงสร้างเทรน ใหญ่นะครับ จุดที่เป็นจุดบังคับโครงสร้างเทรนใหญ่นะครับถ้าเรามองดูที่ time frame 4 ชั่วโมงก็ยังเป็น uptrend นะครับก็ถือเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับผมราคาเหรียญบิตคอยน์นะครับคาดการณ์ว่าน่าจะลงมาปรับฐานนะครับปรับฐานที่บริเวณที่เป็นโซน demand บริเวณโซนราคานี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าแท่งเทียนของแท่งก่อนหน้านะครับหลังจากที่ลงมาปุ๊บนะครับมาเจอยังโซน demand บริเวณโซนราคานี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมทำการตีเส้น demand line แป๊บนึงนะครับ ทำการตีเส้น demand line นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆเราคงจะเห็นได้ว่านะครับหลังจากที่ราคานะครับมาย่ำอยู่บริเวณโซนราคานี้นะครับซึ่งเป็นโซน demand นะครับ โซน demand คือโซนที่มีการ พักราคานะครับของราคาบิตคอยน์นะครับหลังจากที่ demand นะครับ ราคาบิตคอยน์มีการเทขายนะครับสุดท้ายนะครับก็ต้องมาเอาบริเวณโซน demand นะครับแล้วก็มีการเด้งกลับนะครับแล้วก็ยืดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เด้งลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่2ครับแล้วก็ผมคาดการณ์ว่าหากไม่มีข่าวอะไรที่รุนแรงนะครับราคาบิตคอยน์นะครับอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับ อาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับ อาจจะขึ้นไปทำ high ต่อนะครับหากว่าไม่มีข่าวอะไรมานะครับแต่ผมคาดการณ์ว่า ราคา Bitcoin นะครับจะลงไปต่ำกว่า 2,500 นี้คงเป็นไปได้ยากนะครับคงเป็นไปได้ยากนะครับเนื่องจากว่ามีการปรับฐานครั้งใหญ่แล้วนะครับบริเวณโซนราคานี้นะครับ ก็บริเวณโซนราคานี้มีการปรับฐานครั้งใหญ่มากนะครับคาดการณ์ว่าราคาเหรียญ BTC หรือว่าเหรียญ Bitcoin สัปดาห์หน้านะครับก็ยังเป็น sideway นะครับ ก็ยัง ถ้าขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับน่าจะขึ้นไปถึง2ล้านบาทไทยนะครับของราคา Bitcoin นะครับประมาณ2ล้านบาทไทยอาจจะเห็นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับหรือว่าเดือนภายในเดือนนี้นะครับราคา Bitcoin ที่ประมาณ2ล้านนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับผม ต่อ1เหรียญนะครับโอเคเหรียญ Bitcoin ผ่านไปนะครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะครับก็คือเหรียญ Ethereum นะครับ หรือว่าเหรียญ Ethereum นะครับค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางเดียวกับเหรียญ BTC หรือว่าเหรียญ Bitcoin นะครับแต่ว่าต่างกันนิดนึงนะครับตรงที่ volume การซื้อขายนะครับ แป๊บนึงนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับแถบสีเนี่ยที่อยู่ซ้ายมือนะครับอันนี้คือ volume การซื้อขายประจำวันนะครับของเหรียญแต่ละชนิดนะครับก็คือราคาเสนอซื้อแล้วก็ราคาเสนอขายด้านล่างนะครับรายการซื้ออยู่ด้านบนนะครับรายการ ขายอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้คือราคาเสนอซื้อเสนอขายนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูที่เป็น Market Cap นะครับคือวิ่งในแต่ละช่วงเวลานะครับมีการซื้อขายเท่าไหร่นะครับ volume การซื้อขายเท่าไหร่นะครับราคาที่ราคาเท่าไหร่นะครับ volume เงินบาทไทยเท่าไหร่ volume เหรียญเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของราคานะครับว่า volume เหรียญที่0สมมุติว่า 5.28 ใช่ไหมครับมีอยู่ที่ราคานะครับที่ราคา 77,900 โดยประมาณนะครับ มีการซื้อขายอยู่ที่ราคานี้นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือ volume การซื้อขายนะครับส่วนเหรียญ Ethereum นะครับเหรียญ Ethereum ก็เช่นกันนะครับมีการปรับฐานอยู่ด้านล่างนะครับหลังจากที่ได้มาทดสอบในโซน demand นะครับโซน demand บริเวณโซนนี้นะครับราคาเหรียญ มีแรงซื้อนะครับผลักดันขึ้นไปนิดนึงนะครับผลักดันขึ้นไปนิดนึงแต่ถ้าเรามาดูภาพรวมใหญ่ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับค่อนข้างที่จะเป็น uptrend นะครับคือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ หากไม่สามารถที่จะทะลุผ่านบริเวณโซนราคาที่ 77,040.63 นะครับ ที่ยังไม่ทะลุลงมาบริเวณด้านล่างนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนะครับ เพราะว่ามีการเทขายทำกำไรนะครับแต่ถ้าเป็นภาพรวมใหญ่ก็ยังเป็น uptrend นะครับเพื่อที่เป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเหรียญที่3นะครับคือเหรียญ Bitkub Coin นะครับเหรียญ Bitkub Coin คือเหรียญแพลตฟอร์มของ Bitkub นั่นเองนะครับว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับสำหรับเหรียญ Bitkub Coin นะครับ เหรียญ Bitkub Coin ผมจะวิเคราะห์ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับที่ time frame 4 ชั่วโมงเพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับค่อนข้างที่เป็น downtrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาลงนะครับหลังจากที่ราคานะครับมีการปรับฐานลงมาเรื่อยๆนะครับมีการแสดง low ยก low ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับค่อนข้างที่จะเป็น downtrend นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่ราคาเหรียญ Bitkub Coin นะครับ ขึ้นไปทำ all time high นะครับ ราคาก็พยายามปรับฐานลงมาเรื่อยๆนะครับ พยายามยก high swing high swing low นะครับทำ low ที่ต่ำลงนะครับ ไม่สามารถที่จะยก low ถึงขึ้นไปถึง 100 นะครับ มีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ผมคาดการณ์ว่าราคานะครับ น่าจะร่วงลงไปต่อนะครับสำหรับเหรียญ Bitkub Coin นะครับ ไปที่ราคาเดิมนะครับ อาจจะถึงราคาที่ 30 นะครับ อาจจะลงไปต่อถึงราคาที่ประมาณราคาที่ 30 นะครับโดยประมาณนะครับ ว่าเราอาจจะเห็นแน่นอนนะครับ ราคาที่ประมาณ 30 นะครับ แต่ก็เพื่อนๆก็ต้องพิจารณาในการเข้าทำกำไรนะครับ อาจจะมาปรับฐานบริเวณโซนราคานี้นะครับ ที่มีการ swing high ขึ้นไปนะครับ บริเวณที่ราคา 33.63 บาท 63 โดยประมาณนะครับ นี่ก็คือบริเวณโซน demand นะครับ บริเวณนี้ก็คือบริเวณที่เป็นกรอบ demand นะครับ demand zone นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการตีกรอบไว้นะครับ ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนได้ ตัดสินใจนะครับ ทำการตีกรอบไว้ก่อน ปุ๊บนะครับ บริเวณกรอบบริเวณโซนราคานี้นะครับ อันนี้ก็คือบริเวณโซน demand นะครับ อันนี้คือเป็นโซนที่จะมีการทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญ Bitkub Coin นะครับ บริเวณโซนราคานี้นะครับ ระหว่างที่ 33.63 ถึง 39.17 นะครับหาก เพื่อนๆต้องการที่จะช้อน buy ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถที่จะพิจารณานะครับในการเข้าทำกำไรบริเวณโซนราคานี้นะครับได้นะครับสำหรับเหรียญ BTC นะครับ เราอาจจะเห็นแน่นอนนะครับ อาจจะเห็นแน่นอนนะครับ มีการเทขายทำกำไรลงมานะครับ แล้วก็มีคนที่จะรอ B ด้านล่างนะครับจำนวนมากเลยนะครับสำหรับ ตลาด spot นะครับโอเคนะครับเหรียญ BTC ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขอไปเลยนะครับ มาดูเหรียญ USDT นะครับเหรียญ USDT นะครับค่อนข้างที่จะ สอดคล้องกับเงิน US ดอลลาร์นะครับณปัจจุบันนะครับมี การอ่อนค่าลงถึง 33.83 บาทนะครับ ก็ยังเป็น downtrend นะครับที่time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ยังเป็น downtrend นะครับ ก็มีการเทขายลงมาอย่างรุนแรงนะครับ มีการปรับลงมานะครับ ค่อนข้างที่จะอ่อนค่ามากเลยนะครับสำหรับเงินบาทนะครับ ทำลายจุดบังคับโครงสร้างนะครับ ที่เป็นจุดเบรกขึ้นไปนะครับ ก็ยังทำ low ที่ต่ำลงเรื่อยๆนะครับสำหรับราคาของเหรียญ USDT นะครับผมโอเคเหรียญ USDT ผ่านไปนะครับ มาดูในส่วนของเหรียญ BNB นะครับว่าหรือว่าเหรียญ Binance นั่นเองนะครับ เหรียญ Binance เป็นเช่นไรนะครับ มาดูนะครับ ถ้าเหรียญ Binance ถ้าเราดูนะครับ ก็มีการทดสอบยัง โซนที่เป็นโซน demand zone นะครับ หลังจากที่มาแตะโซน demand zone บริเวณโซนราคานี้นะครับ ก็มีการเด้งกลับนะครับ บริเวณโซนราคานี้นะครับ ที่มีการย่ำราคาอยู่นะครับ มีการเบรกขึ้นไปนะครับ บริเวณโซนราคานี้นะครับ หลังจากที่ราคาเหรียญ BNB ลงมาแตะปุ๊บนะครับ ราคาได้เกิดการ rejection นะครับ ขึ้นไปผลักดันราคาขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเราดูในกรอบแคบๆก็ยังมีการ ยกตัวต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ทำ downtrend ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทำ downtrend ลงมาเรื่อยๆ หากสามารถลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะทะลุ ราคาที่ประมาณ 15459.33 ถึง 14919.75 ลงไปได้นะครับ ราคาเหรียญ BNB ก็มีโอกาสที่จะร่วงลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ หาก ทะลุบริเวณโซนราคานี้ลงไปได้นะครับผมอันนี้ก็คือเหรียญภาพรวมของเหรียญ BNB นะครับ เหรียญ BNB ผ่านไปนะครับ เหรียญ Binance นะครับ มาดูในส่วนของเหรียญ JFIN นะครับ เหรียญ JFIN นี่ก็คือเหรียญคนไทยของคนไทยนะครับ ของ JMart นะครับ มาดูเหรียญสกุลเงินของคนไทยกันนะครับ เหรียญดิจิตอลของคนไทย หรือว่า JFIN หรือว่า JFIN Coin นะครับ ซึ่งเป็นของแพลตฟอร์มของ JMart นะครับ บริษัท JMart โอเคนะครับ ภาพรวมก็ยังเป็น downtrend นะครับ ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับ มีการปรับตัวต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญ JMart นะครับ ก็หากเหรียญ JFIN นะครับโทษทีนะครับ หากเพื่อนๆต้องการที่จะช้อนซื้อนะครับ ราคามาแตะที่ 4.5 นะครับ เพื่อนๆก็สามารถช้อนซื้อขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่า ต้องถือเก็บเก็งกำไรระยะยาวนะครับ เก็งกำไรระยะยาวบริเวณโซนราคานี้สวยเลยนะครับ 4.5 นะครับ เพราะว่ามันเคยไปทำ low สูงสุดที่ประมาณ 18 19 บาทโดยประมาณครับ ทำ low สูงสุดบริเวณโซนราคานี้นะครับ เมื่อประมาณปี ปลายปีที่ผ่านมานะครับ ราคาได้ไปทำ new high ที่ 18.79 นะครับ โดยประมาณราคาปัจจุบันอยู่ที่ 5 บาทนะครับ 5 บาทนะครับเพื่อนๆต้องการช้อน เพื่อเก็งกำไรระยะยาวก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่น่าจับตามองเลยนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันนะครับ ราคาได้มาทดสอบบริเวณแนวรับที่เป็นโซน demand บริเวณโซนราคานี้แล้วนะครับ แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าบริเวณโซนนี้นะครับ มีคนที่จะรอ buy ขึ้นไปนะครับจำนวนมากนะครับ บริเวณโซนราคานี้นะครับหากเพื่อนๆต้องการที่จะช้อน B ขึ้นไปนะครับ ก็พิจารณาในการเข้าทำกำไรได้บริเวณโซนราคานี้นะครับ ระหว่าง 4.95 นะครับถึง 5 นะครับบาทโดยประมาณนะครับสำหรับเหรียญ JFIN นะครับเหรียญ JFIN ผ่านไปนะครับ มาดูในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะครับเหรียญ Dogecoin เหรียญ Dogecoin เป็นเช่นไรนะครับเหรียญ Dogecoin Dogecoin โอ้โห การเทขายลงมาเช่นกันนะครับ ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ โอ้โห ก็ยังถือว่าเป็น uptrend นะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะทำลายโครงสร้างบริเวณที่เป็นโซน demand บริเวณโซนราคานี้นะครับ ที่มีการเบรกขึ้นไปนะครับ แต่มาถึงโซนบริเวณโซนราคานี้ก็เช่นกันนะครับ มีการ reject ขึ้นไปนะครับ ลงมาแตะปุ๊บ reject ขึ้นไปนะครับ หากพิจารณาในการเข้าทำกำไรก็เพื่อนๆก็สามารถพิจารณาเข้า ช้อน B ขึ้นไปนะครับ หากราคาลงมาแตะอยู่ที่ประมาณ 3.2 2.97 โดยประมาณนะครับ บริเวณโซนเนี่ยโซนที่เป็นโซน demand zone บริเวณโซนราคานี้นะครับผมได้ทำการตีเส้นนะหน้าราคาปัจจุบันนะครับสำหรับเหรียญ Dogecoin นะครับโอเคนะครับเหรียญ Dogecoin ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวผมมาดูในส่วนของเหรียญ XRP นะ เหรียญ XRP XRP ณ ปัจจุบันอยู่ที่ 17.91 นะครับสำหรับเหรียญ XRP ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ สำหรับเหรียญ XRP มาดูกันนะครับว่าเหรียญ XRP ณ ราคาปัจจุบันก็เช่นกันนะครับมีการเทขายลงมานะครับที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุลงไปต่ำนะครับบริเวณโซน demand ถือว่าเป็นโซน demand ที่แข็งแรงนะครับจะอยู่ ที่ประมาณราคา 15.91 โดยประมาณนะครับระหว่าง 14 ถึง 15.91 โดยประมาณนะครับอันนี้ก็คือเป็นโซน demand โซนแข็งแรงนะครับบริเวณโซนราคานี้นะครับ เพื่อนๆพิจารณาในการเข้าทำกำไรหากราคาลงไปแตะปุ๊บนะครับครั้งหนึ่งเคยมาลงมาแตะนะครับลงมาแตะบริเวณที่เป็น demand zone นะครับแล้วก็มีการ rejection ขึ้นไปนะครับมีคนได้ไม้ B อยู่ด้านล่างบริเวณโซนราคานี้นะครับ สำหรับเหรียญXRP นะครับเคยทำขึ้นไป new high สูงสุดเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอย่อมาดูที่ time frame day นะครับ time frame daily นะครับ time frame daily นะครับเคยขึ้นไปทำ low สูงสุด high สูงสุดนะครับ ถึงประมาณโอ้โห เยอะมากเลยนะครับเคยขึ้นไปทำ low สูงสุดอยู่ที่ 64 บาทจุด93 สตางค์นะครับโอ้ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองนะครับ ทางเราไม่ได้แนะนำหรือว่าชี้นำในการลงทุนนะครับการลงทุนกับสินทรัพย์ดิจิทัลย่อมมีความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนนะครับควรศึกษาข้อมูลนะครับก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับในการเข้าเทรดเข้าทำกำไรในเหรียญดิจิทัลนั้นๆนะครับเนื่องจากว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับแต่ว่าในทางกลับกันนะหากเพื่อนๆนะครับมีการบริหารจัดการนะครับมีการศึกษาความผันผวนของเหรียญนะครับข่าวต่างๆนะครับที่จะทำให้เหรียญวิ่งไปในทิศทางนั้นๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโอเคนะครับการวิเคราะห์เหรียญโดยสังเขปประจำวันที่ 8 กันยายน ปี 2568 กับผม thongchai trader นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผม4 คน สูงสุด3 คน18 นาที